เรื่องของการตัดระบบบำบัดไอเสียของรถบรรทุกยูโรห้านะครับ ขอขอบคุณนะครับหลายๆคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าตัดได้นะครับแล้วมีผลอย่างไรนะครับ อันนี้ขวัญชัยขอขอบคุณจากใจเลยนะครับนะขวัญชัยอยากให้ทุกคนเนี่ยมองขวัญชัยว่าอย่ามองว่าขวัญชัยเป็นเซลล์อะเออแต่ว่าขวัญชัยน่ะเป็นเซลล์นะแต่ว่าไม่อยากให้มองว่าขวัญชัยเป็นเซลล์นะครับให้มองว่าอ่าขวัญชัยเนี่ยเป็นเพื่อนคนหนึ่งเป็นน้องคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ใน อีซูซุ นะครับที่เราสามารถที่จะสะกิดหรือว่าสอบถามได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่ขวัญชัยสามารถที่จะหาข้อมูลมาพูดคุยหรือว่ามานำเสนอได้เนี่ยขวัญชัยก็จะพยายามนะครับเพราะว่าคือขวัญชัยไม่อยากให้คนอื่นมองขวัญชัยว่าเป็นเซลล์นะอันนี้พูดตามตรงนะเพราะว่าขวัญชัยรู้สึกว่าขวัญชัยก็ไม่ชอบเหมือนกันในกรณีที่เราต้องไปพูดคุยกับเซลล์นะบางทีเซลล์เขาก็เขาก็ตามเรามากเกินไปนะนึกภาพออกไหมครับแต่ว่าขวัญชัยอยากจะทำคลิปแล้วก็อยากจะพูดคุยในมุมของแบบคนที่ใช้รถด้วยกันนะครับคนที่มีความรู้เรื่องของเครื่องยนต์กลไกนะครับมีเรื่องของประสบการณ์ในการทำขนส่งนะครับมาพูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลนะครับหลายๆคนที่เขายังไม่มีประสบการณ์นะครับเขาได้ดูช่องของเรานะครับเขาก็จะได้รับทราบข้อมูลนะครับว่าอ๋อตอนนี้มันเป็นแบบนี้นะครับเขาติดปัญหาเขาทำอะไรกันอยู่นะครับขวัญชัยก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาช่วยกันคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับ